ไร่มันคั่วผัวเขาก็หาเก่ง
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแจกบัตรกันเรื่องฟรีไฟกับเพชรนะครับ
หมู่บ้านเขาไปใส่อัน ลั่นบังลั่นหนึ่งเขาได้ปลาไหลจังหวะหลายโล
ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเป็นลิงก์แจกเพชรนะครับ
เขาหากินเก่ง
แล้วก็ลิงก์
ไปเปรียบเทียบใช่
แจกบัตร Garena Free Fire สำหรับคนที่ไปติดตามช่องใหม่ของผมนะแล้วผมพาไปดูนะครับ
นี่มันสิคือติ ว่าโตหาอย่างนั้น หาผู้กอกอยาก
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอไปด้วย
ตื่นขึ้นคำมาเขามีด่างมีเชียงมือเขาก็ไป หามาได้หลายเขาก็ขาย บอกกับเขาได้เลยเขาเป็นอาชีพหาอยู่หากิน
นี่เลยนะครับ ช่องใหม่ของผมนะครับ
ตัวอาชีพสื่อเนาะ
ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นช่องใหม่ของผม ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ จะมีการแจกบัตร Garena Free Fire กับแจกเพชรนะครับ ถ้าไปกดติดตามเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างคลิป ถ้าไม่ได้ทำคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ